このファン diaz 様がいる限り負けないって。もっと楽しく陽気に行こうぜ。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ใน game Captain Tsubasa Dream Team ครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะผมจะมาอัปเดต TIERLIST ประจำเดือน เดือนนี้ มีใครเก่งบ้างได้เกรดไหนกัน รวมถึงตัวที่เคยตัดไปแล้ว มีลดเกรดบ้างไหม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ตอนแรกนะผมก็จะทำเมื่อวานแล้วล่ะ แต่ว่าแหมอีกวันเดียวเองขึ้นเดือนใหม่ นึกว่าจะมีข่าวตัว AS ยังนะฮะ ข่าวตัว AS น่าจะมาพร้อมตู้ใหม่นะครับ ตู้ใหม่มาวันไหน น่าจะเป็นวันพุธนะฮะ อีกประมาณ 3 วันครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะ ผมจะมาอัปเดต TIERLIST โดยการอัปเดต TIERLIST นะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ หากใครคิดเห็นไม่ตรงกันยังไงนะครับ ก็อย่าลืม คอมเมนต์มาได้นะครับ โอเค กราฟพลังมันยังมาไม่หมดนะ แต่ว่าไม่สำคัญเท่าไหร่หรอก <coughs> มาดูตัวนี้กันก่อนดีกว่า ก็สำหรับ วันนี้เดือนนี้มีตู้น้อยน้อยน้อย2ตู้ถ้าเกิดรวมปลายเดือนก็3ตู้เท่านั้น ซึ่งถือว่าน้อยนะจริงๆ เดือนนี้น่าจะมี 4-5 ตู้ครับมากกว่าครับ มาเริ่มกันที่ตัวละครที่มีกราฟพลังครับช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ ออกมา 2 ตู้ติดครับ ก็จะเป็นตู้เยอรมันครับ โดยตู้เยอรมันนะครับ หลายคนคาดหวังชไนเดอร์หรือตัวยิง แต่ตัวละครที่โดดเด่นนะครับกลับเป็นตัวป้องกันครับ แปดชมิดครับก็เป็น 2 ตัวละครที่ต้องลงคู่กันเท่านั้นนะฮะ เพราะว่าทางเทคนิค skill แล้วก็ HA มันต้องใช้ประสานกัน ความสามารถครับตัวแรกนะฮะชมิดสีฟ้า ตามเอริก passive ครับ เมื่อลงคู่กับเควินแฝดของมันจะบวกพลัง มีเทพอ่านทางมีการบล็อกท่านะฮะ นอกจากนั้นนะครับตัวละครนี้นะครับยังสามารถเรียกแฝดของมันเควินเนี่ยเข้ามาช่วยรุมได้ด้วย มี auto block auto ตัดครับ นอกจากนั้นยังลดการใช้ stamina 40%และที่สำคัญครับตัวละครนี้นะครับ S I AM DM Defense นะครับ AM DM Defense 3 ตำแหน่งนี้ของทีมของตัวละครยุโรปนะครับ จะมีเทพอ่านทางเพิ่ม 10%มีมิตรภาพด้วย อีก 5%จากกราฟพลังคุณก็จะเห็นได้ว่า เลือกถูกนี่แม่งอยู่เงียบๆพลังป้องกันระดับสุดยอดมากๆครับ แทบไม่มีจุดอ่อนเลย จุดอ่อนเดียวก็คงเป็นไม่มีสกิดนั่นแหละ แล้วก็ต่อมานะฮะ ตัวละครที่ 2 ครับ แบบหนึ่งครับ แปดของมันครับเควิลนั่นเองครับก็สำหรับเควินนะครับ เป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าเกรียนอีกแล้วครับท่าน ตัวนี้ต้องลงคู่กับเอริกเหมือนกันลงคู่กันมีเรียกมาช่วยรุมมี auto block auto ตัด แต่ว่าตัวนี้นะครับผมกลับชอบมากกว่าครับคือมันมี ปูนะครับลบ 10% force เมื่อแพ้ match up และทำให้ผู้เล่นยุโรปนะครับ ติดบูด้วยเวลาที่แบบว่า แพ้ match up อะคือ buff พลังเข้าไปอะ คือมันดีมากๆนะ DM Defense นะครับ2ตำแหน่งนี้ เวลาแบบว่าแพ้ match up ปุ๊บผู้เล่นยุโรปฝั่งเรานี่ติดบูกันทั้งทีมนี่สุดยอดเลยทำให้คู่ต่อสู้ยิงได้ยากมากๆครับ ต่อมามาดูกองหน้าของเยอรมันดีกว่าครับตัวละครที่น่าผิดหวังนะครับมาคัสครับมาคัสเป็นตัวละครที่มีความสามารถ FPS ครับ เมื่อ stamina เหลือเยอะมันก็จะเก่งกาจขึ้นนั่นหมายความว่ามันจะไม่ full ตลอดเวลาครับตัวละครนี้นะครับต้องพึ่งพาทีมยุโรปและเยอรมันด้วยกันเป็นอย่างมาก อันดับแรกนะครับเป็นตัวละครที่ใช้ท่านะครับหลายๆท่าประสานกับตัวละครเยอรมันเนาะมันเลยต้องลงกับทีมเยอรมันเมื่อรับบอลจากผู้เล่นยุโรปด้วยกันนะครับก็จะบวกพลัง 10% ใน command ถัดไปมีจูบโกมีการมีบล็อกท่าแล้วก็การบล็อกท่านะครับมีรับบอลสูงครับนอกจากนั้นยังมี burn stamina ด้วยน่าจะมีลดการใช้ stamina จะดีกว่าและพลังมิตรภาพ 5% เรื่องพลังยิงเนี่ย ถ้าเต็มหลอดเนี่ยก็ถือว่าแรง แต่ว่ามันไม่ได้เต็มตลอดเวลานี่สิน่าเสียดายครับแล้วนอกจากนั้นนะครับถ้ามันจะแรงจริงๆมันต้องรับลูกแล้วยิงเลยด้วย ก็คือรับฮอตไลน์จากเพื่อนนะ ไม่งั้น ความแรงจะไม่สุด ผมว่ามันใช้ยากไปหน่อยแล้วก็พลังก็ไม่ได้เวอร์ด้วยมาดูอีกตัวหนึ่งครับชไนเดอร์ครับตัวละครที่มีพลังยิงที่เกือบจะแรงแล้วแต่ก็ไม่แรงครับ ไม่สุดนะฮะก็เป็นตัวละครที่ ถือว่าออกมาน่าผิดหวังคือตัวละครของมันเนี่ยถามว่ามันเก่งไหมมันเก่งแต่ได้ชื่อชั้นของชไนเดอร์เนี่ยมันน่าจะโหดกว่านี้ครับตัวละครนี้ครับเป็นตัวละครที่มีลิงก์นะครับลงกับผู้เล่นยุโรปด้วยการบวกพลัง 10% และต้องใช้ท่าที่ให้มันให้มาคือท่าประสานเพราะว่ามันจะบวก force 5% ครับหากใช้ท่าคนเดียวนะครับจะเบาหวิวครับ มีบล็อกท่าคู่ต่อสู้2ท่านะครับก็ถือว่าดีมากๆเลี้ยงไกลครับมีจูบโกแล้วก็มี fire shot นะครับอันนี้ดีมากๆครับตัวละครแรกที่ match up กับเรานะครับหากเรายิงฝ่านะฮะ มันจะแตกแน่นอนมันจะลอยแน่นอนครับลดการใช้ stamina ครับและกันการบล็อกท่า2ท่าครับ สำหรับดาวที่ผมจะให้นะครับก็ ทำมิด 5 ดาวครับ แต่ตัวนี้สีเขียวนะ ผมให้ 5 ดาวครึ่งตัวนี้รถฟอร์สนะครับติดบูทั้งทีม ดูเทพมาก มาคัสครับ ประมาณ4 ดาวครึ่งแล้วกัน ส่วนชไนเดอร์ครับ ก็ประมาณ5 ดาว มาดูเซตต่อไปดีกว่าครับ เซตต่อไปครับทีมสโมสรครับโดยทีมสโมสรนะครับเป็นทีมที่ ออกมาตู้เดียวแต่ว่าเดือนนี้ออกมาเพียบแน่นอนตัวละครชูโรงซูเปอร์สตาร์เยียวงะครับเป็นตัวละครที่ยิงแรงอันดับต้นๆของเกมติด top 3 หากใช้จริงๆ combo กับตัวยูเว่ด้วยกันเนี่ยโอ้โหมันแรงขึ้น top one เลยนะสูสีกับ diaz เลยตัวละครนี้ครับมีความสามารถสุดโกงอย่างเลี้ยงผ่าแน่นอน ในตัวแรกที่ match up ครับ combo กับบล็อกท่าคู่ต่อสู้นะครับเลี้ยงไก่ชิงไก่นะครับและจูบโกเรียกว่า ตะลุยเข้าไปจริงอย่างแท้ true คือเป็นตัวยิงที่แท้จริงเลยลดการใช้ stamina ด้วยทำให้ถึกขึ้นและที่สำคัญครับมีความสามารถ Attack of Fierce Tiger นะครับคือเวลาที่เราเลี้ยงนะครับเข้าไป และชนะ match up นะฮะ มันจะบวกอัตรา critical 50% ครับ รับพลังมิตรภาพ ดาวิดเจนติเล่บัคคัตคนละ 7% จากกราฟพลังนะครับสูงทุกค่า stat ครับทุกค่า stat สูงหมด ตัวละครนี้ต้องพึ่งพาทีมยูเว่สักหน่อยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ top นะฮะพลังยิงแต่หากลงทีมสโมสรยูเว่ด้วยกันรับรอง แขกกระจุยกระจายแน่นอนความแรงระดับสุดยอดครับ ต่อมาครับเป็นตัวละคร ซูเปอร์สตาร์เช่นเดียวกันครับเกรดพลังไม่ต้องพูดอะไรกันมากครับระดับเดียวกับตัว goalkeeper ซูเปอร์สตาร์3ตัวก่อนหน้านี้เกรดเดียวกันเป็นสีฟ้าครับตัวละครนี้มี safety zone นะฮะก็คือ ลดการใช้ stam 50% นะครับเมื่อโดนยิงจากนอกกรอบครับ ตัวละครนี้มี Punching Master นะฮะชกไกลไปกลางสนามครับมี block order ครับเรียกเพื่อนนะฮะที่เป็นกองหลังสโมสรมาสกิดบอลอันนี้ดีนะฮะการบล็อกท่า2ท่าครับ buff เฮียวงะ buff เจนติเล่แล้วก็ buff ดาวิด 7% ครับมี direct hotline ด้วย 10% นอกจากนั้นครับ ยังบวกพลัง DM Defense ตัวขับ ทำให้ DM Defense ตัวขับทั้งทีมนะฮะ เจอกองหน้าเก่งขึ้นบวก 5% 2 ตัวนี้ก็คงไม่ต้องพูดอะไรกันมากเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่า เกรดซุปตานะเขาขึ้นไป top เลยละกัน มาดูกับ 2 ตัวที่เหลือครับ ก็สำหรับ 2 ตัวที่เหลือก็คือดาวิดครับ ดาวิดกับเจนติเล่ก็สองตัวนี้เป็นตัวระดับตัว dream collection นะ ไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ครับ ก็สำหรับดาวิดก็ถือว่าเป็นไดนาโมกลางสนามครับ อยู่กลางสนามหรือหน้ากรอบเขตโทษบวกพลัง 10% มี warp ไปช่วยเพื่อนในระยะใกล้ๆนะครับ หากเพื่อน match up คนเดียวครับ นอกจากนั้น auto ตัดบอลสูงถึง 100% และนี่นะฮะทำให้ตัวละครสโมสรนะครับมี burn stamina ทุกตัวอีก 10% ตัวละครยุโรปหรือสโมสรนะครับบวก 5% มีฮอตไลน์ด้วย 8% นอกจากนั้นนะครับเมื่อชนะ match up ก็บวกอีก 5% คือมันเป็นตัวละครที่ ได้ทั้งเกมรุกเกมรับอะได้หมดนะฮะ แล้วก็นี่นะครับทำให้ตัวละครยูเว่นะครับบวกพลัง 5% เมื่อเจอตัว Rising Sun นั่นหมายความว่า goalkeeper ที่พูดไปเมื่อกี้รวมถึงเยียวงะจะแรงขึ้นเป็นอย่างมาก และสุดท้ายครับเมื่อแพ้ match up นะครับจะติดแปะบูคู่ต่อสู้ครับของอย่างดี การพลังครับบล็อกก็โหดเสียบก็โหดตัดบอลก็โหดสูงทุกค่าโคตรน่าใช้ครับ ต่อมามาดูกันที่เจนติเล่กันบ้างครับก็สำหรับเจนติเล่นะครับเป็นตัวละครกองหลังยุโรปนะครับมีสกิดบอลชูโลงไว้ก่อนเลยการบล็อกท่าครับเรียกพวกมาช่วยรุมครับมี auto block auto ตัดนะ นอกจากนั้นมิตรภาพ 5% buff เพื่อน burn stamina คู่ต่อสู้ แล้วก็ buff พลังให้ผู้เล่นยูเว่นะฮะอีก 5% มันก็เกรดประมาณจิโตอะตัวนี้ ประมาณ 5 ดาวทั้งคู่นะฮะชิวๆสบายๆครับ <coughs> ลืมมาลง กองหลังสมัยนี้มันหา 6 ดาวยากพูดตรงๆ มันเจอเลี้ยงผ่านชัวร์ 100% เนี่ย มันเลยหา 6 ดาวยากนะฮะ <laughs> นะครับต่อไปไม่มีภาพ power นะเพราะว่ายังไม่มาขี้เกียจไปแคปของเขาก็ยังไม่แชร์ไง ก็ขอบคุณคุณ Rock Fox นะครับสำหรับภาพกราฟพลังอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ต่อไปครับเป็นตัวละครที่เหลือนะครับก็จะเป็นตัวละครเซตใหม่ๆบ้างแล้วแต่ว่าใหม่มันก็ไม่ได้หรอก เพราะว่าหลายตัวที่ผมจะมาคุยวันนี้ก็จะเป็นตัวปรับความสามารถนะฮะ มากมายมหาศาล พัดขึ้นกัน ลืมตัวไหนขออภัยด้วย มาดูที่ตัวแรกก่อนดีกว่าครับจะเป็นแบบนี้นะฮะ ตัวแรกครับวิกตอริโนครับกราฟพลังนี่ไม่เท่าไหร่แต่ผมบอกเลยนี่คือเทพ buff ครับตัวละครทีมลาตินนะครับหากอยากโหดอยากแรงครับใช้ตัวนี้ครับเพราะว่าตัวละครนี้มี buff พลังหลายขั้นมากๆก็ตัวละครนี้นะครับเป็นกองหน้าสายทำเกมเพราะมันยิงไม่ได้อยู่แล้ว เมื่อลงคู่กับ hino จะบวกพลัง มีจูบโกซึ่งไม่จำเป็นมันยิงไม่ได้อยู่แล้วนะมีชิ่งไก่เลี้ยงไก่ มีบล็อกท่าตัดบอลเอาไว้ทำเกมนะฮะ มีบวก force ท่าประสานแต่ที่เด็ดของมันนะครับก็คือบวก force ให้ผู้เล่นลาตินทั้งทีมตลอดเวลา 3% ครับ และบวก stat เพิ่มอีก 3% รวมกันแล้ว ถ้านับเป็น stat อย่างเดียวก็ 7 และก็ 10% เลยทีเดียว คือตัวเดียวนี่มันบวกขนาดนี้เนี่ยมันก็ต้องน่าใช้อยู่แล้วนะ เป็นตัว buff พลังกับ top grade ของทีมลาตินเลย ต่อมาครับ ken ครับก็กองหน้าคุณ แต่มันก็ยังยิงไม่ค่อยแรงอยู่ดี อัพเกรดเข้ามาแล้วก็ถือว่าเกรดใกล้เคียงกับ ซุปตาสมัยก่อนถึงบอกว่าประมาณ3ดาวครึ่งอ่ะ มีเลี้ยงไกลชิงไกลมีจูบโกมีพลังมิตรภาพ 4% แต่ว่าพลังยิงมันไม่ไหวนะฮะมันก็ยิงได้เฉพาะโก meta เก่าๆนะครับ แล้วก็มาดูกันที่ hino แบบเดียวกันกับเมื่อกี้เลยครับ พลังยิงเนี่ยค่อนข้างดูดีนะ เพราะว่าตัวนี้มันมี stat ยิงที่ค่อนข้างสูงครับ แต่เมื่อรวมกับการบวกพลังที่น้อยนิดนะครับทำให้ไม่พอยิงตัว meta อยู่ดีครับและสำหรับ hino เรียวมะก็จะเป็นตัวละครที่เป็นกองหน้าแหละ แต่เพิ่มมิตรภาพมาให้ 4% นะครับ น่าเสียดายที่พลังไม่ถึง เกมนี้นะครับ ถ้ากองหน้าพลังไม่ถึงเนี่ยดาวมันจะตกอย่างแน่นอนนะครับ ken ตัวนี้นะครับ เทพ buff นะฮะ4ดาวครึ่งครับ ken ประมาณนี้ครับ ต่อไปครับมาดูทีเด็ดครับ โอ้โห ตัวละครปรับความสามารถที่ดูดีสุดๆไปเลย โบลินเป็นตัวละครกองหลังครับที่มีพลังใช้ได้เมื่อเทียบกับตัว meta สมัยใหม่ อาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก แต่ก็ถือว่าอยู่ระดับพอถูไถพอมีหือมีอือไม่ผ่านตลอดสักเท่าไหร่ มี auto block auto ตัดครับ เมื่อพลังงานเหลือเยอะบวกพลัง 10% บล็อกท่าคู่ต่อสู้ด้วย 2 ท่าครับ ที่เด็ดของตัวนี้นะครับ เมื่อเริ่มเกมเริ่มครึ่งหลัง หรือเริ่มต่อเวลานะครับ จะเพิ่มเกจ full power ให้ 50% ทันที นอกจากนั้นเมื่อชนะ match up นะครับ จะเพิ่มอีก 50% ต่อดอก ถ้าคุณชนะ 2 ตัวรวดเนี่ยมันเต็มหลอดเลยนะ เป็นตัวซูเปอร์แห่งการเร่งไฟเลย นอกจากนั้นครับตัวละครนี้นะครับ ยังทำให้ตัวละครอย่างเฟเดริกหรือ levin ลาสันในอนาคตเนี่ย คือมีจูบโกด้วยในอัตรา 60% ที่เด็ดต่อมาครับ buff มิตรภาพ 4% และอัดโล่เข้าไปให้ทีมยุโรปอีก 15% เรียกว่าตัวเดียวเดียวเนี่ย มัน buff ทั้งมิตรภาพ buff ทั้งโล่ buff ทั้งไฟเร่งไฟดีมากๆครับ พลังอาจจะไม่สุดนัก แต่อเนกประสงค์สุดๆไปเลยครับ ต่อมาครับคือลาสันครับก็เหมือนกับ hino เหมือนกับ เหมือนกับ hino เหมือนกับ ken นะแต่ว่ามันก็เหมือนกันสมการเดียวกันยิงแรงขึ้นแต่ก็ ไม่พอนะฮะตัวละครนี้เป็นกองหน้า AM นะครับเป็นตัวละครที่พอจะมีความสามารถในการทำ game ได้บ้างอันดับแรกครับเมื่อเลี้ยงผ่านใครนะครับตัวนั้นจะ stun นานขึ้นเจอกับ Defense DM Go บวกพลัง 10% ครับนอกจากนั้นนะครับเมื่อเจอกับตัวละครที่ส่งแบบว่ามีความสามารถยัด skill ไว้เพื่อนเนี่ย จะบวกพลัง 20% ต่อมาครับมีเลี้ยงไก่5เท่าบล็อกท่าเสียบนะครับ2ท่าครับและก็ทำให้ตัว MS to Were Use นะครับบวกพลังอีก 10% ให้ burn stamina อีก 10% มี inspire ให้ทีมยุโรป 5% มิตรภาพ 4% ครับก็ถือว่าเป็นตัวปรับมาพอโอเคแต่อาจจะไม่ได้ดีมาก ไอ้แฝด กากแบบมากมากคืออันนี้ผมไม่ต้องพูดเลยนะมันไม่มีอะไรเลยมีแค่ติดบูเท่านั้นเองยิงใครก็ไม่เข้านะฮะ ป้องกันก็ไม่ไหวมีมิตรภาพให้ 4% แล้วก็ buff พลังเพื่อนเอเชียทำให้มีเทพอ่านทาง 10% ไม่ดีพอกับการลงสนามแน่นอนต่อมาครับแฝดตัวที่2พลังแม่งหนักกว่าอีกหนักกว่าแต่ว่าตัวนี้มันมีการบล็อกท่าให้เพื่อตัวเอเชีย1ท่านะฮะ ทั้งทีม buff พลัง 4% แค่นั้นละพวกมึง ก็ความสามารถนะฮะ ตัวนี้3ดาวครึ่งก็พอแล้วจริง hino ก็3ดาวครึ่งก็ได้นะไปซีเรียสมากครับ โบลินนะผมให้5ดาวเลยนะ คือของมันดีจริงนะมันอาจจะไม่ได้มีพลังป้องกันเหมือนไอ้พวกนี้นะแต่คือเร่งไฟโคตรโหดอะแล้วเดี๋ยวนี้มีมิตรภาพแล้วเมื่อก่อนไม่มีนะฮะอ้าวผมลืมตัวละครหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมอ๋อลืมไอ้แฝด ช่างมันเถอะ 2-3 ดาวแหละครับไอ้พวกนั้นอะมันกากเกินจนผมลืม ต่อไปครับตัวละครสายทำ game ครับเลโอปรับพลังมาแล้วดีขึ้นนิดนึง ก็ตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่มีส่งขาวแค่นี้ก็ถือว่าน่าใช้ละ มี auto ตัดบอลนะครับ มีลิงก์บวกพลัง 20% ครับมี Direct Hotline นอกจากนั้นนะครับยังทำให้ซาตาน่าเปเป้นะครับพันการบล็อกท่า1ท่านะฮะยังทำให้ซาตาน่าเปเป้นะครับมีเทพอันทาอีก 10% ทำให้ซาตาน่าเปเป้นะครับ มี burn stamina อีก 10% นั่นแหละ แล้วก็แบบ buff พลังมิตรภาพ 4% น่าเสียดายนะฮะ ซาตาน่ากับเปเป้มันไม่เก่งสักตัว โคตรน่าสงสารอุตส่าห์มา buff เขา โมริซากิครับ ลงเป็นสำรองบวกพลัง 20% ครับ มี block order นะฮะ 40% ต้องเป็นอิชิซากิด้วยนะ แล้วก็จิโต2ตัวนี้ต้องเป็น Rising Sun อิชิซากิ Rising Sun จิโต รับบอลไม่หลุดมือเจอลูกยิงบนพื้นบวกพลัง 10% ใช้ stamina ลดลง 20% โดยรวมแล้วตัวละครนี้เป็นตัวละครเกรด ซุปเปอร์สตาร์ยุคเก่า ถ้าเป็นยุคใหม่ยังไม่ไหวนะฮะ แล้วก็มัตสึยาม่านะเด็กปืน ผมนี่เด็กปืน <laughs> มียิงไกลท่าดาว แต่แรงไม่พอนะ ตัวละครนี้มี Advert Crisis นะครับ แล้วก็มีบล็อกท่าคู่ต่อสู้ เอาจริงๆนั่นก็คือจุดเด่นของมันแหละ มันน่าเสียดายนะฮะ ที่ว่าตัวละครนี้นะมันน่าจะดีกว่านี้ ถ้ามีพลังสูงกว่านี้ เพราะว่าถ้าคุณดูดีๆนะครับ มันมี1-1นะครับ แล้วมันมีบล็อกท่า มีเลี้ยงไกล combo กัน แล้วมีก็คือมันคือทรงเลี้ยงเข้าไปยิงอะแล้วมันยัง buff เพื่อนเมื่อชนะ match up ด้วย น่าเสียดาย ถ้าพลังดีกว่านี้มันคงจะโหด และก็ตัวสุดท้ายครับ คาวโตะ คาวโตะเป็นตัวละครที่ มาตรฐานตัวใหม่เลย แต่พลังบุกไม่เท่านะ แต่เกมรับเนี่ยมาตรฐานตัวใหม่เลย ตัวละครนี้มี mark defense ครับ mark 2ตัวนะฮะไอ้สองครั้งต่อครึ่งครับ มี auto ตัดบอล auto block มีเทพอ่านทาง ลด แล้วก็มีฟื้นตัวไว มีสกิดบอล เรียกว่าครบเลย ครบเลยเรื่องเกมรับนะฮะ ผมว่าเกมรับมันอาจจะดูดีกว่าตัวละครใหม่อีก แต่ว่าไม่มีพลังมิตรภาพทั้งทีมนะครับ มัน buff แค่ชไนเดอร์ มาคัส แล้วก็เชสเตอร์เท่านั้น การบล็อกท่าสองท่าครับ ใช้ท่าได้อีกครั้งนะครับทำให้ชไนเดอร์ใช้ท่าได้อีกครั้งตอนพลังงานใกล้หมดนะครับ มัตสึยาม่าเด็กปืนเอาไป3ดาวครึ่ง เองก็3ดาวครึ่ง ถ้าเปเป้ซาตาน่ามันเก่งผมคงให้4ดาวแต่มันมี inside อ่ะ ให้4ดาวก็ได้ ตัวนี้เท่าไหร่ปะ2ดาว2-3ดาวนี่แหละครับ อ่ะผมลืมใครวะเนี่ยผมลืมคาวอีกแล้ว อะไรครับ อ่ะจะจบแล้ว คาวประมาณ4ดาวครึ่งนะฮะถึง5ดาว ถือว่าตัวระดับ meta ใหม่ ตัวนี้ไอ้พวกตัวกล่องผมไม่วิเคราะห์นะอ่อนแอทั้งหมดเลย ต่อไปครับมาดูตัวใหม่กันบ้าง ตัวใหม่ครับนาตูเรซ่าครับพลังมาตรฐาน ยุคใหม่เลยแต่ไม่ peak นะฮะตัวละครนี้ stat ไม่ peak ครับเป็นตัวละครที่เป็นตัวทำเกมโดยเฉพาะ เกิดมาเพื่อทำเกมโดยตัวนี้นะครับมีความสามารถ นอกจากจูบโกแล้วเนี่ยอย่างอื่นคือทำเกมทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นจ่ายบอลข้ามหัว มี chance maker มีลิงก์ต่อจากนั้นครับมี direct hotline ส่งให้ด้วยและบล็อกท่านะครับมีเลี้ยงไก่ ทำ buff พลังมิตรภาพลาติน 5% และใช้ stamina ลดลง 4% ถือว่า ออกมาได้ตรงจุดทีมลาตินทีมลาตินมันบ้ายิงอยู่แล้วคุณไม่ได้ต้องการกองหน้าตัวยิงเพิ่มหรอกคุณต้องการตัวทำเกมครับ นาตูเลซ่าถือว่าตอบโจทย์ครับและกองหลังที่เก่งที่สุดตัวหนึ่งของเกมครับและ แน่นอนเก่งที่สุดของทีมลาติน ก็คือกรันเด้ครับครบเครื่อง auto block auto ตัด 100% ครับเรียกตัวลาตินที่เป็นกองหลังเข้ามาช่วยรุมครับ แล้วก็ มีลิงก์บวกพลัง 10% ตลอดเวลา burn stamina อีก 40% เมื่อแพ้ match up ลด force คู่ต่อสู้ฟื้นตัวไวสกิดบอลพลังมิตรภาพเรียกว่าจัดเต็มกันเลยครับตัวละครนี้นะครับอาจจะมีข้อหงุดหงิดอยู่บ้างคือท่าบล็อกมันต้องใช้คู่กับอัลเบโตนะฮะแต่ที่เหลือผมไม่มีอะไรจะต้องติดนะฮะ แล้วก็โซดานะฮะผมให้ไป3ดาวก่อนแล้วกัน5ดาวครับนาตูเลซ่าครับและพี่อ้วนนะฮะ5ดาวครึ่งครับคุณจะเห็นได้ว่ากองหลังของผมเนี่ยผมจับลงมาหมดเลยไม่ว่าจะเทพขนาดไหนกอนโดบ้าพลังจะมหาศาลแค่ไหนจะมีความสามารถการลุมลดฟงลดฟอสอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ไม่มีใครขึ้น6ดาว เพราะว่าตอนนี้มันมีโปร ไม่ใช่โปรหรอกเขาเรียกว่า skill เลี้ยงผ่านแน่นอน target แรกและ combo กับการดีดคู่ต่อสู้ของไอ้2ตัวนี้ ของเฮียวงะเนี่ยมันยังไม่มีดีดนะไอ้2ตัวนี้มีดีดทำให้กองหลังนะครับที่เคยเป็น top กระทั่งมัตสึยาม่า ต้องหลุดจาก6ดาว โอเคครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยครบละ นี้ไปก่อนนะฮะสำหรับการอัปเดต TIERLIST ถ้ามีข่าวอะไรเพิ่มเติมนะครับผมจะรีบมาอัปเดตโดยไวน่าเสียดายนะ ที่ข่าวตัว AS ไม่มาเพราะว่าตัว AS เนี่ยมันจะอัปเดตตอนที่ตู้ใหม่มาตู้ของเดือน2เนี่ยมาปุ๊บ ข่าวไอ้ตัว AS เนี่ยมันจะเข้ามาใน list เราก็จะได้เห็นกันว่า มันมีใครบ้างมีความสามารถอะไรบ้างแต่ตู้ใหม่มันยังไม่มาเนี่ย มันก็เลยยังกักอยู่ยังไม่เฉลยนะฮะแต่หากมีข่าวเมื่อไหร่นะครับ ผมจะรีบมาอัปเดตโดยไว ไปแล้วครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับวันนี้เป็นหวัดนิดหน่อยนะฮะทำให้เสียง ไม่ค่อยดีนัก แล้วเจอกันครับ